เช็คชัวร์แล้ว เดียร์น่า ฟลีโป เคลียร์ถูกโยงไม่เปิดตัวแฟนเหตุฝ่ายชายมีอีกบ้าน เรียกได้ว่ากระแสข่าวเมาส์ยังคงแรงต่อเนื่อง สำหรับข่าวลือนางเอกไม่เปิดตัวแฟน เพราะผู้ชายมีอีกบ้านทำเอานางเอกหลายคนโดนพุ่งเป้ารวมไปถึงนางเอกสาวเดียร์น่า ฟลีโปก็โดนด้วยเช่นเดียวกัน งานนี้เมื่อเจอเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้คำตอบกับเรื่องนี้ว่า ปีนี้ก็เข้าเลขสามแล้วค่ะ ไม่ชินเลยก็เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเลขสามก็สามสิบแล้วค่ะ ก็เป็นปีที่ที่สามสิบที่ happy และ healthy ค่ะ จริงๆวันเกิดปีนี้กลับมาจากต่างประเทศแล้ว ช่วงก่อนหน้านั้น สามถึงสี่ ไปฝรั่งเศสมา วันเกิดปีนี้ผู้ชายให้อะไรไหม ก็ให้นิดหน่อย แหวนนิ้วนางข้างซ้าย ไม่มีเลยค่ะ ยังว่างอยู่ หัวเราะ ไม่มีค่ะ ก็เป็นของขวัญปกติทั่วไปเลยค่ะเป็นกระเป๋าค่ะ คือเขาก็ให้ตามธรรมเนียมไม่รู้จะให้อะไร เรา request เดี๋ยวนี้เขาไม่เซอร์ไพรส์แล้วค่ะ เขาก็บอกว่าปะเราไปซื้อด้วยกันเถอะ เดี๋ยวไม่ถูกใจ เหมือนเรารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ไปดูด้วยกันและกันจะได้ถูกใจ เราก็บอกอันนี้ก็ได้ง่ายๆ คนรอเมื่อไหร่จะเปิด รอก่อนไม่ได้ปิดนะคะ ซึ่งเจอก็เดินมาทักได้เลยมาถ่ายรูปได้เลยคือเขาอาจขี้อายกลัวกล้องเขาไม่กล้าถ่ายรูปเลยทุกวันนี้ วันนี้มาไหม ไม่ได้มาอย่าหวังจะเจอคนเยอะขนาดนี้ ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ เปิดตัวอีกทีตอนแต่งงาน ก็รอดูค่ะ ช่วงนี้เป็นข่าวเมาส์นางเอกไม่เปิดตัวแฟนเพราะผู้ชายมีอีกบ้านทำให้นางเอกหลายคนที่ไม่เปิดตัวแฟนโดนพุ่งเป้า รวมถึงเราด้วย ไม่มีหรอก เช็คชัวร์แล้วใช่ไหม ชัวร์อุ๊ย น่ากลัวจังเลย ต้องกลับไปเช็คใหม่แล้วไม่มีมีเราคุยกันตลอดเราค่อนข้างจะรู้จักกันมาประมาณนึงค่ะ ไม่น่าจะมีเวลาไปซอกแซกขนาดนั้นนะ ทำไมพูดไม่มั่นใจ ก็อุ้ยดูทักซะน่ากลัวก็ดูกันไปเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวก็รู้กันเอง แต่คนบอกว่าถ้าเปิดจะมีคนช่วยเช็ค ก็เป็นไปได้น่าสนใจเก็บไปคิดเป็นการบ้านค่ะ